เอาเสียงนี่บ่เขาว่าเขาสิขายงัว
นี่ละเถียงหลังนี่ละขนาด
อยู่วางไหนล่ะเจ้าของเพิ่นของงัวใช่ล่ะ
ฮะ
จะลงไปถามเจ้ารถไปจอดไหนปะ
ลองลงไปถาม เออไปเอาไปถามมึง
มันห่มมันเหงา
เออ
อ้าวมีไผอยู่เถียงอยู่บ่คือจังเถียงข้างกันปากทางเพิ่นว่าเถียงนี่สิขายงัวนะว่าอยากได้งัว มีผู้อยู่บ่น้อ
มา
เป็นจังไดน้อมีผู้อยู่อยู่บ่สิขายดีบ่งัวเออ
ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะมาถามหาเนาะ
ห่วย บ้าสิขายงัวปากทางเขาเอาให้ฟังก็อยากได้อยู่แต่คันมาซื้อก็ว่าอยากได้เมื่อนำเนาะ
ว่าจะเห็นว่าเขาสิเจ้าสิขายงัวอันแม่นอยู่บ่
คันมีผู้มาซื้อก็สิขายอยู่แล้วกัน
โอ้
ถ้าได้ราคากันห่วย ผู้ใดเสียน้อยขายในก็ได้เนาะ
ข้อยก็บ่อยากซื้อหลายคือกันนั่น
ว่า
ไปเบิ่งที่ละว่าสิพาเบิ่งมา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 
ล่ะเว้ามันเข้ากันไปไปเบิ่ง
ไปไปไปเบิ่งขุนอยู่
เบิ่งตัว
ถามพอฟัง
ขุน
สิได้บ่ได้ก็บ่เบิ่งตัว
เถียงเจ้าคือขวนแท้
ไปย่าย่าพาเข้าพาไป
บ่แม่นเจ้าย่างกิน
พาเข้าไป
บ่แม่นเจ้าอบโอ่งงัวล่ะบ่
ท่านบักบกท่านบักบกพี่น้อง
ท่านได้บกมันสิได้กิน
โอ้ ย
ท่านบกนี่มันมีเพิ่มขึ้นมีแต่ลง
อ่า
บ่
บก
บอกว่าให้เพิ่มขึ้นบ่มีแต่เชื่อมีแต่บก
อยู่ใส่ละงัวเดียวนี่
นี่ละนี่ละมักตัวไหนเลือกเอานี่
ตัวดำๆนี่เด้
ตัวดำนี่บ่
เพิ่นว่าหลายปานใดเนาะ
มาสิห้องมังสามนี่แล้วไปสิเอาอยู่บ่เทิงแม่ทั้งลูกบ่นี่
ว่าสาม
สามหยังสาม
ขายก็ขาย
สาม
บาทซะบ่
ลูกตัว
สามจังได๋บ่สามเด้อหมาอยู่เฮือนเขายังใหญ่กว่าเด้เพิ่นสิว่าสามซ้ำนี่
คันเสียว่าสาม
สามจังไดสามจังไดข่อยว่าสามสามห้าเนี่ย
สาม สามห้า
โอ้ยโอ้ย
สามห้ามันเป็นเงินบาทได้ดินี่
อยากกินอยากหยังก็สร้างแล้ว
สามหมื่นห้า เป็นภาษาไทยเฮานี่ภาษาอีสานบ้านเรา
ไม่ออกเพิ่นว่าจังได๋บ่รถให้ได้บ่
ไม่ต่อขึ้นข่อยให้อยู่นั่นแล้ว
โอ้ย
เออเขาต่อลงบ่ให้เด้
ต่อลงบ่ให้แล้ว
เอาสามสิบสามซะเป็นพี่เป็นน้องกัน
ตัวไหนน่ะ
เบิดนี่ละ
บ่จัง
เฮ้ยนี่
เออ
มันคือเป็นตะกี้มันหายไปไหนซะเนาะ
เป็นพี่เป็นน้อง
ข้อยก็จะไปเลี้ยงไปเขือวางสามสิบซะ ไม่ว่าจังได๋นี่ล่ะเอาไปเลี้ยง
สามสิบเสียวเบิดบ่ได้ตัวเดียวนั่นสามสิบห้ากับลูกมันน่ะแม่นตัวดำๆนั่นแม่โอ้ยจำสิบอกว่าเป็นราคาบ่โล
เอาเอา สามสิบสองดีข่อยบ่เคยซื้อให้คนรูป
เอาบ่ขายได้บัดนี้บ่ขายเศร้าขายได้บัดนี้
บ่ขายแล้วข่อยซื้อสามสิบสองผู้มานำให้สามสิบหนึ่ง
บ่ได้นี่แม่ก็ลูกมันนี่สามสิบห้า
แต่ตัวเดียว
หู
ขาดโต
ก็สามห้าแล้ว
หูกะน้อยบือ
ขาดโตได้ก็สามสอง
เออเขาว่าเขาว่างัวสีนี่คนคนบ่
กะบ่ย้อน
เอาข่อยไปส่งข่อยไปส่งเอาสามสามสามเอานี่
นิยม เขาว่างัวสีนี่คนบ่นิยมมันได้มันคือคืองัวต้อง
โอ้ยให้เพิ่น
สามสามเอาขาดพุทธนี่เอานี่
แดง บ่บ่บ่มันจังซั่น
ให้ซะข่อยสิเอาไปค้ำไปคูนเจ้าก็ค้ำหน้าคูนหลังดอกให้ซะ
เอาคุณคำสุดๆเดี๋ยวบอกสุดๆคือสามตกสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเอาไปเบิ่งเอา
ให้ซะ นั่นแล้ว เอาสิซะเข้ามามื้อนี้เข้ามาเออออกเลิกดีงามงามงามอยู่เอาลงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซะเอาซะ
สามสิบสามนี่
คนละเครื่องทางเนาะ
เลี้ยงน้อย
สองตัวนี่
เอาจังซี่ซะเอาจังซี่เด้อขอ
ไปหาใหญ่มันดีแล้ว
คอยให้คำไปคุณเจ้าคอยกับบ่ได้อยาก
บอกกับเจ้าสองคน ข่อยขอขอกินข้าวนำแน่จะขาบขั้นว่าสามสิบสามนี่
เอาอย่ากินกับคนสิไปให้แมวไปหากับเขากับน้ำซุป
จะสิเลี้ยงเนี่ยบ่
บ่แม่นให้บ่แม่นให้อยู่
มันกิน เอามาเกลือ
บ่แม่นให้บ่แม่นให้เอาผู้นั้นนำบ่
บ่ให้ได้หยิมหยาดได้ได้ให้
ว้าย
บ่
พ่อได้
บ่บ่บ่เอาบ่เอาของผู้ใดดอกบ่เลี้ยงเอาแต่หัวนี่ล่ะ
แต่พ่อแห้งเนี่ยแต่ผู้เดียวกัน
แต่อันนี้ก็สิทิ่มมันบ่แห้งอะล่ะ
ว้าย
กินจะไร
อัน
จะว่าจักของรักษาบ่นี่
เอาจังซี่เอาจังซี่เอาจังซี่สองตัวนี่แม่นบ่สามสิบ
สามสิบสาม
สามสาม
แน่ว่ายังมีสามสิบสาม
โอ้ยหัวตกขนิด <laughs> ญาติบ่ได้กินข้าวอยู่มื้อนี้
เออเอาเอา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อะไรจะจะว่าแต่ว่าขอกินยี่เบียมจะข้ามเถื่อขาบหนึ่งโอเคตัวเนาะ
อ๋อได้อยู่ดอกเอาเจ้าเด้อแม่มันจะตัว
เออไป เอาไปไปเฮ็ดกับเฮ็ดไป
สามสามนะ
เข้าเข้า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ตกลงกัน
สู่เข้าสู่
เฮ็ดเฮ็ด ไป
ปฏิบัติการสร้างสรรค์คุณภาพอภิมหาความ
จัดไป
เออคำ
รำคาญ
จัดไปเออ
นา
เออ
คำนาคูนหลังได้อีหล่ะเอ้ย
มันเด้อคำพูดมันเด้อลูกเด้
ไป จะไปจะจะไปจะไปหาจานมาเด้อเอาเงินให้
อ เด้อเด้อ
หาแนวมาสู้กินก่อนเด้อกัน
ไปไปไปก็จะติดเครื่องเข้าเครื่องจักรเข้าทั้งคุณ
ควนเขาโดดได้
ถ้าสิสตาร์ทติดมือเช่าผู้ใช้รถก็ได้
เก้าโมงเก้านาทีตรงเวลาละคุยกันน่ะเฮาก็เอาเงินมาจำซะติบ่แม่นจำจ่ายโลด
เงินจ่ายเนี่ยเว้ย
จำน่ะคือเฮาสิเอาไว้ของนี่คือเฮาจ่ายเฮาก็สิโทรเอาโลดโลดนะ
อ๋อเงินก็นับ
อันนี้
เงินทองเจอมาหอดมาถึงข้อยก็ขอบคุณ
แล้วละ
อืม
หลายๆแต่ว่าคันเอาตามที่ข่อยเว้าก็แม่นเป๊ะอยู่ดอกข่อยว่าคงส่งสิ
เออ
เออคำหนาคูณหลังเด้อบัดนี้ซื้อมาเลี้ยงมาเกลือ
รายการอยู่ เอ อว่าเพิ่นให้เพิ่นน่ะเนาะ
เบิ่งเบิ่งขอยอยู่นำแน่เว้ยข้อยก็เป็นเจ้าเจ้าของเงินเด้อคำหน้าคูณหลังเด้อเมื่อจะห่างจะมีได้ผู้อยู่หลังไก่ลำลำรวยๆเด้ออ่า
สาธุไปคำไปคุณเพิ่นลูกเต่าเราได้ก็ได้สร้าง
ไปเก็บเมียนใส่ที่ใส่ปอกใส่เป๋าไว้
แนวบ่พอใดก็ฮ้อใดแนวแนวได้ผู้บ่ฮักบ่แพงก็ห้อยถึกอกถึกใจเด้อว่าครับตาบายเลยยกสองขาหน้าขึ้น
ไปแล้วเด้อนะ ครบประวันนะกินมันสิถ่ากินไปแล้ว
เฮามาอย่างเนี้ยเพราะเขาบอกว่าให้ถ้ากินเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่สู้กินเพิ่นแต่ได้กินบ่ว่าแต่น้ำยังบ่ได้กินโอ้ยเขาว่าขี้ถี่ซะเด้ออัน ซุ่มเขามาซื้องัวซื้อควายนำเนี่ยเพิ่นแต่ได้กินย้อนอยู่บ่
ข้อยคืออยากพ้อแท้คนขี้ถี่นี่มียายกอคืออยากลองของแท้คนขี้ถี่นี่เดียวนี่
เออ เออเราว่าว่าเราไปซื้ออันแนวมาเฮ็ดสู่กินจักสิแม่นหยังน่ะแต่ว่าจะว่าอยากซดน้ำ ถ้าถ้าจะข้าวโอ้ย
อ่ะใจเย็นๆซั่นน่ะแต่เก่าคนไทยบ่เฮ็ดให้แรงน้ำใจนะ
ฮ้าย แต่ผู้ถ้ากินนี่ มันสิเป็นลมเลยยานี่
ผู้ใดเว้าพื้นคอย
หวดหวดหวดเจ้ามาเฮิงปานไหนล่ะนี่
มาตั้งแต่เจ้าเว้าพื้นคอยพุ่นล่ะ
โอ้ยขอยว่าเจ้านี่เป็นคนร่ำรวยในหมู่บ้านเว้าง่าย
มื้อนี้ อ่ามื้อนี้ข่อยเฮ็ดเมนูต้มเส้นตีนไก่บ่อิ่มห้ามหนีถ้าหนีมีหนาวมีหนาวหนาวแท้มื้อนี้
อืม โอ้ ข้อยคือย้าน ข้อยบ่ได้เว้าจักเทื่อข้อยว่า
อ่า
โอ้ยบ่ได้ว่าหยังดอก
แต่เจ้านั่น ข้อยว่าเจ้านี่เป็นคนมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
คันว่าจังซั่นข่อยก็สิให้กินน้ำอยู่คันเว้าพื้นข่อยข่อยสิบ่ให้กิน
กินซะน่ะ อืม
ไผสิกล้าเว้าเนาะ
มื้อนี้ บ่อิ่มห้ามหนีเด้มีหนาวเด้มื้อนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยย้านในบ้านท้องเด้อหมอเฒ่า
หนาวแท้
เออ
เจ้านางรักษาท้อง
โอ้ยบ่ย้านดอกหลายย้านแต่น้อย
อืม
ว่าอยากซดแนวฮ้อนๆก็ก็บ่จักว่าสิเฮ็ดอิหยังให้กิน มีส่ำนี้ล่ะ ซื้อในบ้านก็ได้ เห็นบ่ข้อยขายงัวขายควายได้กำไรเดือนเนี่ยท้องก็หลายเพิ่นหลายตั้งหลายเส้นเส้นละบาท <laughs> ซอยเห็ดใส่น้ำซุปก่อนพี่น้อง ใส่หลายแฮ่งแซ่บหลาย มันสิได้หอมๆเนาะ นี่อ่าใส่นี่ ซอยบางๆ จะได้สดพอดีคำ เห็ดหอมนี่เป็นเห็ดเห็ดอบแห้งจ้ะ เห็ดอบแห้งแล้วก็มาแช่น้ำไว้สักสิบนาทีนะคะ <coughs> ใส่ไปเลยค่ะ นี่น้ำเขาเตรียมน้ำสต๊อกได้เนี่ยน้ำซุป
ต้องบอกว่าอีวินน่ะไปปัญหามึงเอาของมา
สูตร ของข่อยเอง <laughs> ตีนไก่ทั้งหมดสองกิโลจ้ะ แต่ว่าเราจะคลุกซีอิ๊วก่อน สูตรตีนดำเฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮานี่ละใส่เฮ็ดหยัง <laughs> เพิ่งเข้าห้องน้ำมาบางหันพอดีมาล้างมือ <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ใช่นะคะ มือสะอาดเรียบร้อยดี ฆ่าเชื้อย่างดีด้วยแอลกอฮอล์ ลงท้องแมวแมว <laughs> ต้มแซ่บๆน้ำคลุกกระบถิ่มได้เทลงไปอ่าเป็นยาจีนค่ะโป๊ยกักแปะกล้วยอีหยังบ่เพิ่นเอิ้นเนาะข้อยก็เอิ้นบ่ถูกดอกแต่ว่าอันนี้น่ะสิแม่นข่าแห้งมีหลายอย่างใบเขียวๆก็มีบ่รู้ว่าใบหยังจ้ะแล้วก็เม็ดพริกไทยดำแล้วก็เมล็ดผักชีน้ำสิได้ข้นแล้วก็หอม ใส่ลงไปเลยเป็นถุงนี่เพิ่นว่าใส่เลือดมันจังนัวว่าซั่น
ผมมันบ่สะอาดน้ำมันมีความ
แซ่บคักเด้ยาย
แสบบ่แสบตัวข่อยบ่จักยานี่ข่อยกินแรกคนแล้ว
เจ้าซิมเบิ่งบ่ เจ้ากินบ่ตีน เลือดเจ้าเอาบ่เลือด อันนี้ก็สิใส่เส้น
ขันตีนขาดนอดก็บ่กินได้
ก็สิใส่เส้นแล้วบัดนี้ยาย เจ้าสิได้กินแล้วล่ะ เฮ็ดให้ผู้เพิ่นมาแต่ไกลกิน เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ
เพิ่นมาซื้องัวบ่บ่จักไผดอกก็ตายกินเดี๋ยวนี้กินมาตีข่อยกินต้มตีนต้มหยังข่อยก็บ่จักดอก
เฮ็ดเมนูรับแขกตัวเนี่ยเขาเอิ้นนะ
ข่อยอยากกินตับสดๆนะข่อยบ่กล้าเว้านักเลงเพิ่นใหม่หลายเดี๋ยวนี้ พริกจะได้
โอ้แซ่บพี่น้องคันแม่นข่อยเปิดร้านนี่รวยแท้ๆเด้อยายข่อยเปิดร้านนี่ข่อยรวยแท้ยายเดี๋ยวนี้เป็นแม่ค้างัวอยู่จ้ะก็เลยบ่ไปขายบ่มีเวลา
แซ่บคัก
เพราะว่าต้องไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้
เอาอยู่ว่านาฬิกาสิซื้อให้
ฮะ
เอาว่าบ่มีเวลา
บ่มีเวลา นาฬิกา
พอสิซื้อเติมแถมสงกรานต์นี่
<laughs> เอาแล้วคันเจ้าซื้อให้
โอ้ยมื้อนี้ลงเอามามื้อใหม่ยังเอาเนาะ
โอ้แซ่บพี่น้อง
ว่าเว้ย
เฮาขายหมอขายกล้วยมื้อนี้ก็แก่เข้าไปอาหารเส้นมันจะเยื่อมยาวไปงัวเฮาจะใหญ่
บักพริกกับบักพริกข้าวหนึ่งอะไรมาหลด
โอ้ต้มเส้นแม่พี่น้องข่อยเฮ็ดสุดขี้มือข่อยเด้อเนี่ย
มันมันข้าหมอไปหันแล้วก็จะมัน
ไม่เฮ็ดเพื่องานนี่โดยเฉพาะได้เพื่องานซื้องัว
<laughs> อันนี้โดยเฉพาะ
บ่ได้ขายงัวก็คือ
เราจ้า
เบิด
ข่อย
ก็จะสิได้ขายงัวแซ่บเบิดนี่ล่ะ
อันนี้พ่อข่อยมานั่งกินน้ำเด้อ
บ่
อ๋อ
แม่น
มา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 เด้อ
รู้จักบ่พ่อข่อย
บ่จักแล้วมาใหม่
ตกปูตกน้ำมาเด้อ ก็คือพ่อเจ้าไว้เนี่ย
มาใหม่เว้ยพ่อข่อยบ่เคยขาคน
มามา
อืมพี่น้องเอ้ย
มาแม่ป๊อบ
มามา
เออ
รังสมาธิ
ไม่กินน้ำกันมื้อนี้มีก้อยผู้จ่ายเงินซื้องัว
น่าเด้อเด้อเจ็บตัวใช่ปะเด้อ เน้นๆโอบามิ
บ่แม่นจ่ายเงินซื้อแนวกินแนวกินข่อยซื้อ
เออ โอ้ยตายเลยลุยบานนี้
สามหมื่นสามบ่ตัวจักบาท
แต่เหมือนต่อแม่นยังต้องลงมาพูดพระธรรมพระสงฆ์เว้ย
แล้วบ่ตัวเลยแล้วบ่เกลือแล้วนะหาเนี่ยมันเกลือ
ซื้องัวก็ซื้องัววันศีลก็เลยเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอา
อืม
ทำหนาคูณหลังเด้อ
สมพันธาพระนี่ดอกพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
กิน
เห็นว่าข่อยขี้ที่ข่อยก็เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อ
อืม อืม
โอ้ยย่านเนี่ยมาซื้อรู้อยู่งัวแถวนี่ป้างัวมื้อนี้คันสามหมื่นห้าก็จะเอายกกันจักว่ามันแสบปานนี้เนาะ
อืม
สามหมื่นสามบ่เฮาได้กันมื้อ
อืมนี่สามหมื่นสามกันหาก็สิให้
ผมจักอยู่บ่ข่อย
สามแสนสาม
ก็ข่อยลดให้อยู่แล้วไงผมไม่บอกอะไร
รู้จัก
คันข่อยคุยก็สิว่าข่อยคุยนะมันเป็นจังชวนทุกฝ่าย
แล้วก็บ่พอแน่เจ้าของเราน่ะบ่หยังดอก
ตั้งแต่เราดูดบังแห้ง
มันคือเมาซ่านี่
บังก็คือบังกับบังรันบังรันใจเอียน
โอ้ที่ข่อยยินเฮาเบิ่งใน YouTube เพิ่นว่าพอเซโลเซโลบ่บ่สิปอบตัวนี้บ่ซั่นน่ะ
เลยขน่อยบ่
ปอบปอบนี่ละ
มักป๊อบเบยมันหล่ำ
โอ้ย
อืม
คนท่าละยันช่องไทยอีสานนี่ดับอยู่แล้วพี่น้องย้อนเพิ่นนี่บ่จัก
อยากส่งเงินคืนซะ
จังว่าข่อยบ่อยากเอาออกกล้องนั่นแหล้ว
ส่วนพ่อเจ้าบ่อยากออกกล้องเนาะ
บ่อยากเอาออกจักหน่อย
แฟนคลับก็ถามหา
เจ้าสิบริหารเรียบร้อยแล้ว
เบื้องหน้าบ่มันแนวอันไปกินปลาลีเขาเขาคือสิเอาออกกล้องได้ยินแต่ชื่อ
ลาปากลาปากมาถึงหอดพอดี
ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงมันหนาจังซี่เด้ซั่นน่ะเนาะ
มาปรุงหม้อพอดีแซ่บแซ่บ
ท่านพ่อเจ้าบ่อยากเอาออกกล้องจังซี่ยามไปหาซื้อหาขายเจ้าไปนำอยู่บ่
หาเขาอยู่ในโรงพยาบาล
บ่
โอ้ยว่าว่า
อยากอายคน
ซื้อบ่ไปขายจังเอาไว้
อยู่ อ๋อ
อืม
นี่ล่ะเหตุผลพี่น้องเป็นหยังเขาจังบ่ออกจักแล้วน้องบัดนี้เนาะความกระจ่างเป็นจังซี่บ่ได้แท้
เมื่อคืนฝนอยู่บ้านเฮาว่าเก่าสิบกว่ากะยานอยู่ว่าคืนยานบ่ได้มาซื้องัว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แสบเนาะมีแห้ง
อืม
โอ้ยน้อยโซดน้ำร้อนๆเจ้ายังว่าอยาก
ขอบคุณผู้ขอบคุณผู้บริหาร
เออ มาก็ได้กินก่อนซื้อนี่สามหมื่นห้าของบ่ต่อจักบาทนะ
น่าจะมันบอก ปัญหาแค่นั้นเขากินจะก่อนเดี๋ยวเขาจังขาย
อันนัวซ้ำนี่ซื่อๆ
จ้ะ
เงินทองมันของนอกกายได้
มันน่ากินซะก่อน
เพื่อนหาให้เพื่อนกินเถอะ
หั่น
อืมให้อิ่มท้องเรื่องไม่อ่านไม่ดิ
ไว้ใจกันแล้วเนาะ
อืม
คือหนาเขาบ่ซื้อบ่จังเขาอิ่มเนาะ
นั่นเนี่ย นี่เดินอยู่ไปเช้าได้มันสอมสอมตับใหญ่
โอ้ยแซ่บก็แซ่บฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
คนจะหาเนี่ยไปให้ใกล้ขสูบอยู่มันยังตับใหญ่
ว่าสิพยายามกินได้หลายมันสิมาเสียเปรียบเพิ่นนี่ต้องเอาละหัวส่งใส่มันได้เสียเงินหลายปานนี่
ตายซะเนาะไปไปสวดก็สวยซะเนาะ
แก้
บ่เอิ่มมาได้อย่างต้องยัดลง
แก้ส่งไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเสียเงินหลายปานนี่แล้วต้องเอาให้คุ้มค่าไปเลยพี่น้อง
เท่านั้นหนึ่งกับว่าลา
สามหมื่นสาม
เจ้าราคาเมียเจ้าขายจะบ่พออันไหน
แต่ว่าจะแก้เสือกไม่ได้เพราะว่าขายเสือก
สิเฮ็ดจังไดเมื่อสิอุ้มเมื่อบ่
เอาว่าจักขนมันก็ขูดเอาซะ
ได้ดิ
เอาอยู่ว่าเขา
เอาเอาสิซะ
การละสิบบาท
เอาเถอะกินข้าวเอี่ยมแล้วกินข้าวเอี่ยมแล้วเจ้าหารถมาส่งข่อยซะ
เจอของ หมายคือเป็นแต่อยากไปนานแต่เนาะบัดเนาะ
เอาอยู่บ่เขา
อืมหารถรถ
นี่รถคันนี้เดี๋ยวไปส่งไปบ่เนี่ย
เจ้าเอาอยู่บ่เขา
นี่นะ
เอาไอ้สะรถคันใดก็สร้างว่าแต่มัน
รถไม่บกรถไม่รู้
คันนี้ได้อยู่เนาะ
หอดเฮือน ว่าแต่มันหอดเฮือนข่อย
หัวสองตัวหนึ่ง
เอาเสียไปเพิ่มเติมมาแล้ว
อืมว่าแต่มันหอดเฮือนข่อยรถคันใดก็สร้าง
ของเขา
มาหาข่อยได้กินซุแนวว่าแต่ซื้อหัวข่อย
โอ้ย สิมาซื้อคู่มือหรอกบาทนี้ซื้อคันบ่ว่างเงินบ่ให้กินได้เนาะ
ข่อยสิเฮ็ดให้กินซุแนว บ่ให้กิน
โอ้ย ลุบเลยเด้บาทนี้
จ่ายเงินก่อนจังสิให้
จักสิไปพิมพ์เงินอยู่ไสบาท
เขียนเสกที่ไม่ให้ไปคืนเงินเอา
อยากไป
แซ่บเนาะนี่จิ้มกับปีเนาะเนี่ย
อืม
แซ่บจนหลงบ้านเด็กที่บ่เอาข้าวไหมพ่อใหญ่มาเนี่ยป๊อบ
ลง เป็น ว่าว่าพอแล้วพอแล้วเอาเท่านั้น
อื้อว่าเขา
ข่อยก็ขายให้เราซื้อๆแล้วสามหมื่นสามปกติข่อยก็บ่ขายข่อยก็ขายสี่พู้นแล้ว อันนี้คนกันเองซื่อๆเด้อเนี่ย
น้ำข่อยไปแล้วขายไปเลย
จังขายให้
อยู่ดีแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลาน นี่ละ เบิ่งแย่งกันไปนี่ล่ะสนับสนุนกันไป
เฮาก็เฮ็ดม่วนๆเนาะ
ส่องฮักอีสานบ้านเฮาเฮ็ดม่วนๆอย่าสู่ไปถือใจอกแต่ใจอย่าไปถือใจสมองฮักอีสานบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะหาแต่เรื่อง สนุกสนานให้ลูกหลานคลายเครียดแล้วก็ส่องแม่ก้อแม่พ่อถิ่นฮักอีสานบ้านเฮาสนับสนุนกันไปเรื่อยๆให้ลูกหลานเด้ออยู่ดีเมียงกันทุกผู้ทุกคน
ม่วนๆฮาๆมาให้เบิ่งเนาะ
ถ้าพวกเก็ดโอ้เฮ็ดพวก
จ้า เกิดละเกิดอยากกิน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับการรับชมคลิปมื้อนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ
อืม นี่กัน นี่กับปูปูตะปางนี่ปูตะปางก็อ้ายมีไอ้ก่อเนาะอืมสนับสนุนกันไป
คน คนนำกันนี่แหละครับ
อยู่ดีเมียทุกผู้ทุกคน
เบื้องหลังเบื้องหลังเขานี่
มีได้แต่น้องดอกบ่ผู้อื่นมากวนดอกมันเบายาก
อืม
ยากหรือง่ายเฮาก็เว้ากับอ้ายน้องเฮานี่ล่ะ กับลูกกับหลานนี่ล่ะสนับสนุนกันไป
อืมเพิ่นก็มี
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมาแจ้งเตือนแล้วก็
แต่คนทางอื่นมาเพิ่นก็มีเวียกมีงานเพิ่นเฮาไปนำหาซ้ำสิพ้อซ้ำสิเห็นกัน
เพิ่นมีเวียก เฮานำหายาก
เพิ่นก็มีภารกิจทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่บ้านเฮา
อยู่ดีแม่งทุกผู้ทุกคนเด้อซื้อเลขก็ให้ได้เงินได้ทองจ้า